รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ร่วมชูรักชูรสโดย โรงแรม Imperial Queen's Park สุขุมวิท 22 บริษัทปตทจำกัดมหาชน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการชูรักชูรสกับโน้ตและก็พี่ภูมินะคะ
ครับ
คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าปัญหาความต้องการทางเพศน้อยเนี่ยเราพบได้ในทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายด้วยนะคะ แต่ว่าจะพบในผู้หญิงมากกว่าค่ะ
และแอบได้ยินมาด้วยว่าทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการทำการวิจัยในเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ งานวิจัยนะคะเขาก็พบว่า 1 ใน 3 ของคุณผู้หญิงชาวอเมริกาเนี่ยที่มีอายุ
ครับ
18-59 ปีค่ะ มีความต้องการทางเพศน้อยไม่น่าเชื่อ
แต่หนุ่มๆครับสาวๆครับ
ค่ะ
ฟังแบบนี้อย่าเพิ่งตกใจไปฮะแน่นอนครับทุกปัญหามีทางออกครับ
เหมือนกับคำถามหนึ่งนะคะที่คุณสามีมือใหม่ส่งเข้ามาสอบถามเราค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากจิตแพทย์คนเก่งมาตอบคำถามคลี่คลายปัญหาให้ด้วยยังไงติดตามกันได้ในช่วงติวรักเต็มร้อยค่ะ
หลังช่วงโฆษณาเจอกัน
สักครู่เดียวค่ะ
มีลูกชายอายุ18พอดีไปเจอเขาพกถุงยางอนามัยเขาก็รับสารภาพว่าเขาไปใช้กับผู้หญิงที่เจอในเฟซบุ๊กอะค่ะ
ผู้ชายที่เจ้าชู้เราคิดว่ามีเสน่ห์ต่อผู้หญิง มากกว่าหรือเปล่าจริงไม่จริง
น่าจะไม่จริงครับ
คบไปเดี๋ยวก็เลิก
ไม่จริงครับ
บัสถือว่าเป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่า
แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว